สวัสดีครับ ผมร้าน M16 Motor Car นะครับ เป็นร้านจำหน่ายรถกอล์ฟมือสองนะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอนะครับ มารีวิวนะครับรถกอล์ฟนะครับ ยี่ห้อ EZGO นะครับ ระบบ 48 โวลต์นะครับ ก็ ของเดิมก็จะเป็น 4 ที่นั่งนะครับ แต่ลูกค้า ให้ต่อเพิ่ม เป็นเบาะหลังเสริมเบาะหลังนะครับ เป็น 6 ที่นั่ง นะครับ ก็จะมี เรื่องของระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายนะครับแล้วก็แต่ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ที่เราเดินระบบไปใหม่นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ มีเกจวัดระดับแรงดัน นะครับ ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีกี่โวลต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ติดแผ่นอะคริลิกหน้าใหม่ นะครับ ยางใหม่ นะครับ ชุดสีใหม่ นะครับ พร้อมเครื่องชาร์จ ก็คันนี้ก็ ทำสีช่วงล่างใหม่ แร็ค พวงมาลัยทำใหม่ นะครับ เพราะว่าของเดิมหลวม จาน บีบแตรเปิดไฟให้ดูหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูระบบไฟเลี้ยวกันก่อนนะครับ โอเคเลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวดูเลี้ยวขวา เอาไฟหน้า โอเคไฟสว่างชัดเจนนะครับ ตอนกลางคืนใช้งานได้จริง เดี๋ยวดูไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านหลัง เลี้ยวซ้าย ขวา แล้วก็เราก็จะมีไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินโอเคบีบแตรหน่อย โอเคครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มองรถกอล์ฟมือสองนะครับ บริษัท M16 ของเรานะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับแถว ไฟแดงโลตัสนะครับ ติดกับถนนใหญ่นะครับ ตรงข้ามกับศูนย์ BYD นะครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างคันที่ กำลังรื้อทำนะครับอันนี้เป็นงานที่ ก่อนที่เราจะพ่นสีนะครับ เป็นงานช่วงล่างที่เรารื้อทั้งคันก่อนขัด นะครับ ขัดปะผุขัดขี้สนิมก่อนที่จะลงสี นะครับ แล้วก็เช็คช่วงล่างถอดทุกชิ้นครับ อะไรที่มันเป็นเหล็กได้เราถอดออกมา ตามรูน็อต ต่างๆ เราทำความสะอาดใหม่ เดี๋ยวรอลงสีเปลี่ยนบูชยางใหม่นะครับ เช็คโช้คช่วงล่างใหม่ นะครับแหลกพวงมาลัยถอดใหม่ อันนี้ก็เป็นงานที่เราขัดไว้นะครับ รอ ยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยวจะรอพ่นสีอีกนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจรถกอล์ฟนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานในโรงงาน โรงแรมรีสอร์ทต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ของเรามีตั้งแต่2ที่นั่งยัน4+2ก็คือ6ที่นั่งนั่นเองนะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนต้องการแบบไหน เรามีให้เลือกหลาย แบบหลายคันคันนี้ก็เป็นอีกคันอีกหนึ่งตัวอย่างที่กำลังประกอบนะครับ นี่ก็ คันนี้ก็ทำไปก็เช่นกัน นะครับคันนู้นก็กำลังรื้อ ประกอบ นะครับรถมีหลาย รุ่นหลายราคา นะครับ ยังไงก็ฝากร้านรถกอล์ฟไว้ด้วยนะครับ เป็นร้านรถกอล์ฟมือสอง นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีรถ กอล์ฟเก่าอยู่แล้วนะครับ ต้องการเอามา renovate นะครับ หรือว่ารถมีปัญหารถวิ่งไม่ได้แบตเตอรี่เสื่อมสามารถติดต่อกันมาได้นะครับ โดยที่ เบอร์โทรของทางร้านก็ 0887909265 นะครับ หรือว่า ID Line ก็ตามเบอร์โทรนี่เลย 0887909265 นะครับ โอเคครับผม หรือโทรมาสอบถามได้นะครับว่า ร้านเราอยู่ตรงไหนสามารถเข้ามาชม ได้ทุกวันนะครับผมสามารถนัดได้ โอเคครับ เราก็จะฝากร้านกันไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ได้ ขึ้นแบบนิ่มๆเลยนะครับ โอเค